สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ไขพญานาคดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับนี่ครับเปิดแล้วครับ โดดเปิด พญานาคทำงานนะครับแต่ว่าน้ำไม่ขึ้น วันนี้จะมาทำการถอดกลับบ้านครับนี่ครับถอดดึงขึ้นมาแล้ว จะเอาขึ้นรถแล้วครับกลับบ้านไปถอดหรือดูว่าข้างในมีตัวไหนอะไรมันเสียบ้าง นี่ครับนี่เป็นพญานาค ทางออกมันแค่ ตัวดูดเนี้ยห้านิ้วครับ แต่ท่อมันสี่นิ้วสแตนเลสทั้งคันนี่ครับใบพัดครับมีตะแกรงควบคุม
ตอนนี้ก็ยกขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับสำหรับพญานาคดูดน้ำไม่ขึ้น
มีตะแกรงกันฝุ่นกันใบไม้ด้วย
พญานาคขึ้นไม่แรงและมีเสียงดังมาก
ไม่ให้ใบไม้เข้าไปติดใบพัดติด เผาเฟืองข้างใน นี่ครับเอาขึ้นรถเรียบร้อยครับ
เตรียมไปชำแหละครับ
ไปครับท่านผู้ชมกลับบ้านกัน
ไปรื้อดูว่ามีปัญหาตรงไหน
เราจะไปถอดดูที่บ้านว่ามีอะไรเสียบ้าง นี่ครับมาถึงบ้านเราแล้วมาถึงที่ทำการแล้วก็ ทำการชำแหละถอด อันนี้ก็คือถอดมอเตอร์ก่อนครับเพราะว่า มอเตอร์อย่างเดียวหนักมากครับเดี๋ยวมันจะหน่วงหนักเวลา เรายกเข้ายกออกจะลำบากครับ ถอดมอเตอร์ออกก่อนนะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับ บ้านใกล้บ้านไกลหรือบ้านเรือนเคียงที่ไหนก็แล้วแต่ครับคอมเมนต์ไว้ช่างเล็กก็จะ ไปรับชมท่านถึงบ้านเหมือนกันครับ ไปให้กำลังใจกันครับ อันนี้ครับใบพัด ถอดตะแกรงใบพัดครับ ตะแกรงสแตนเลสนะครับชุดนี้คือ เอ่อเราทำให้ลูกค้าเองครับ เขาซื้อไปจากเราแล้วก็ทำให้เขาอย่างเรียบร้อยเลยครับอันนี้ก็จะถอดออกมาก่อนเราจะดูใบพัดมันก่อนว่ามีอะไรติดใบพัดไหม ก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับทุกกำลังใจครับ ไม่ว่าจะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หรือว่ายังไม่เป็นเพื่อนก็แล้วก็เหมือนกันครับยังไม่เป็นเพื่อนก็ขอบคุณไว้ครับช่วงหน้าเราอาจจะได้เจอกัน อีกไม่นานครับ สำหรับเพื่อนเก่าก็ขอบคุณมากๆเพื่อนใหม่ก็ขอบคุณมากๆเยอะๆ การซ่อมพญานาคครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับต้องหาสาเหตุและหาเหตุผลที่มัน เป็นแบบนี้อาการแบบนี้เพราะอะไรครับมันก็จะ มันเหมือนกับซ่อมปั๊มน้ำนะครับ คืออาชีพของช่างเล็ก อาจจะบางที่ก็อาจจะยากบ้างหรือว่าง่ายบ้างก็คละเคล้ากันไปครับแล้วแต่งานแล้วแต่สถานการณ์จะพาไป
ควันมาแต้มไว้ก็ได้ไม่
สีพ่นนะครับสีพ่นไว้นะครับอันนี้ว่า เราให้มันสีแห้งไปเลยนะว่าเวลาถอดออกแล้วก็จะ ไม่พลาดมันจะไม่เพี้ยนครับเวลาใส่ใส่รูเดิมครับ เพราะน็อตเจาะที่เขาทำไว้ที่เราเจาะไว้มันจะไม่เท่าไม่เท่ากันนะครับ จะต้องเข้าล็อกเดิมครับถึงจะพอดีเป๊ะเลยครับ
ว่าข้างล่างไหม ผมว่า ที่ตรงนี้ตรงนี้ รถออกไปแล้วมั้ง อยู่ละ
นี่ครับตอนนี้ก็ ลองประกอบดูครับ
ตรงมาครับ แต่ห้อยตัวคน
เราถอดแล้วเราไปเอาไปให้ช่างเขา เราลงกลึงเขาเช็คให้ครับตอนนี้เราประกอบดูประกอบแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีตัวไหนมันเสียบ้างครับ พอไปที่โรงกลึงเขาจะทำตัวนี้เบี้ยวเนี่ยครับตัวนี้ตัวนี้มันจะเบี้ยวเป็นเป็น มันผิดรูปครับมันจะเป็นรูปไข่รูปวงรีอ่ะแล้วทีนี้มันจะใส่ฝาครอบ ยาก ก็ต้องมีการ ตกแต่งนิดหน่อยครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ ที่ดูไม่รู้เรื่องก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับเพราะว่าบางชิ้นงานหรือว่าบางงานของช่างเล็กนั้นอาจจะดูยากหน่อยนะครับแต่ว่ามีประโยชน์ครับผม สำหรับบ้านใครที่บ้านหลังใหญ่ๆหรือว่ามีที่นามีที่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเยอะๆ พญานาคตัวนี้มีประโยชน์มากครับสามารถสามารถดูดน้ำได้เร็วและไวทันท่วงทีมากครับสามารถสั่งได้เลยครับว่าจะให้แห้ง กี่นาทีกี่ชั่วโมงเราสั่งได้เลยครับ ดูดน้ำเยอะทีนึงขึ้นเยอะมากครับเยอะกว่าไดโวอีกครับ รับรองท่านใช้พญานาครุ่นแบบนี้ไม่มีผิดหวังครับ ใช้ดีมากครับ นี่ครับพอรูตรงแล้วก็ใส่เข้าไป ร้อยนั้นเข้าไป มันเป็นตะแกรงครับมือมันแหย่เข้าไปยากหน่อยก็จะใช้เวลาหน่อยเวลาใส่น็อตแต่ว่าถ้าใส่เข้าไปได้แล้วรับรองว่า กันใบไม้กันขี้ผงขี้ฝุ่นกันถุงพลาสติกได้ดีมากๆครับอันนี้มันจะไม่สามารถเข้าไปในใบพัดเราได้ หรือว่าใครมีบ่อเลี้ยงปลาก็สามารถใช้ได้ครับเอาไว้วิทน้ำ วิทน้ำเข้าบ่อออกบ่อได้สบายครับ รุ่นนี้รับประกันครับน้ำแรงมากครับ เดี๋ยวตอนติดตั้งจะให้ดูครับว่าน้ำแรงขนาดไหนครับ บ่อนึงนี่ดูดไปถึง ครึ่งชั่วโมงครับแห้งเลยครับ ที่แรกเราใส่ อะไรเข้าไปเนาะ แต้มตัวเมียไว้ข้างในเลย ใส่ ฟ้าเรา ปลาไม่ได้ใส่เลยเหลือมาด้วย ปกติเป็นนี้ฝาเปิดได้ ก็ เปลี่ยนไปที่ที่ฝาเปิดได้
นี่ครับต้องใส่น็อต ทั้งหมดจะมีสี่ตัวครับท่านผู้ชม น็อตเลสหมดเลย ต้องใส่ให้ครบทุกตัวนะครับเพื่อการใช้งานที่ยาวนานมันอาจจะใช้ หลายปีครับกว่าจะดึงขึ้นมาได้กว่าจะเสีย ซ่อมทีนึงนี่คุ้มมากๆครับ ถึงราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่ารับรองคุ้มแน่นอน ก็ไม่ถึงหมื่นครับหลักพันครับท่านผู้ชม แต่ซ่อมครั้งเดียวครับ รับรองคุ้มมากๆครับท่านผู้ชม
มีเหรียญว่าเหรียญเงิน เอาแหวน ไม่ใช่เหรอ เราจะไปทั้งสองตัวเรา สี่ครับ นี่นะ
ตอนนี้ก็ ประกอบสำเร็จ เรียบร้อยเอาขึ้นรถเตรียมไปติดตั้งให้ลูกค้าครับท่านผู้ชม ตรงที่เราถอดมาวันนั้นแหละ นี่ก็ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นยอย ซุปเปอร์ลีน เปื่อยแตก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกปืน ลูกปืน ลูกปืนตลับเป็นแบบนี้ นี่ครับลูกปืนตลับ แล้วก็ ตรงโมเล่ ตัวนี้ลูกปืนสองตลับเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ลูกปืนตลับแล้วก็ ซีลโอลิง กัน ลูกปืนกันอะไรกันน้ำเข้าอะไรเข้าตรงนี้กันรั่วเวลาน้ำดูดขึ้นมาทางนี้ มันก็จะมาชน O-ring ที่เราใส่เข้าไปมันก็ออกมานี่ จะไม่ทำให้น้ำออกมาตรงนี้ครับ นี่ครับ ใช้ซีลโอลิงยางโอลิง นี่ ตัวนี้ยางโอลิง นี่ครับของเก่ามันบิด มันบิดมันทำงานจนร้อนแล้วจนไหม้ตัวเนี้ย ไหม้จนแข็งโป๊กเลยมันไม่นิ่มด้วย เนี่ย ทุกตัวแข็งโป๊กหมดเลย ก็ สาเหตุที่ทำให้พญานาคดูดน้ำไม่ขึ้นแล้วก็มีเสียงดังมากครับถึงมันขึ้นแต่ก็เพลามันก็แกว่ง แล้วก็มีเสียงดังโค้งเค้งโค้งเค้งดังแรงเยอะมากๆทำให้ข้างบ้านของลูกค้าเขา เขาหนวกหูเขาเลยแจ้งมาว่า มันดังเสียงดังเกินไปเราก็เลยทำการออกหรือมาซ่อมถอดมาซ่อม นี่ก็ใบพัด อยู่ข้างในนี้ สำหรับวิธีใส่และวิธีถอดเราก็ลงคลิปไปดูแล้วครับไม่ยากครับแต่ จะต้อง เวลาใส่ก็ต้องใช้ไม้ตอกครับอย่าใช้เหล็กตอกถ้าเป็นเหล็กตอกมันจะทำให้ใบพัดมันบิ่นหรือมันคดได้นะครับถ้าเป็นไม้มันก็ ลดแรงเสียดทานลงก็จะสามารถให้ใบพัด ปกติได้ไม่ไม่เสียหายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพลาคด แล้วก็ดัดเพลาใหม่ ทำให้มันแกว่ง แล้วตอนนี้ก็ใช้งานดีขึ้นครับเงียบขึ้นลองดูแล้วแล้วทีนี้เราก็จะไปติดตั้งบ้านลูกค้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับทีมงานช่างเล็กก็ นำเสนอการซ่อมพญานาค ที่ขั้นตอนการประกอบและการซ่อมไม่ได้ทำเพราะว่าเราไปจ้างโรงกลึงเขากลึงเพลาแล้วทำทุกอย่างภายในเสร็จมาให้เรียบร้อยเราแค่มาใส่ตะแกรงเฉยๆนะครับท่านผู้ชม ทุกอย่าง ต้นประกอบมาจาก โรงกลึงแล้วครับ เพราะว่าช่างเล็กไม่มีแท่นกลึงแล้วก็เราไม่สามารถทำได้เองครับเราต้องไปจ้างเขาทำเหมือนกัน แต่ว่าอาการเป็นยังไงแบบไหนเราอธิบายได้แล้วเราดูได้และเราซ่อมได้แต่เราไม่มีเครื่องมือที่พอที่จะไป ทำให้มันเสร็จงานครับ เพราะว่าแท่นกลึงนั้น เราไม่มี ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการรับชมนะครับอันนี้คือขนาด สี่นิ้วครับท่านผู้ชมเนี่ย พญานาคสี่นิ้ว แต่หัวนี่หกนิ้วนะนี่ครับ น้ำแรงมากครับดูดแป๊บเดียวแห้งครับใบพัดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบพัด แป๊บเดียวครับแรงมากๆแล้วก็นิ่มมากๆครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ